มาด้วยสีดำมุกสดใสสวยงามออกแดดเปล่งปลั่งเป็นประกายหุ้มเป็นเบาะหนังเทียมสีดำให้เลยแบบนี้ปียางค่อนข้างใหม่ปีที่แล้วนี่เองเจ้าของเดิมบอกเคยจิ้มมาก็น่าจะเคยเปลี่ยนมา สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจรีวิวด่วนในวันนี้นะฮะมาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งขนาดเล็กที่ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดกันบ้างดีกว่านะกับเจ้าตัวนี้เลย 2019 Mazda 2 เบนซิน 1.3 High Connect Sport 5 ประตูใหม่ 70,000 ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วรถใหม่ป้ายแดง 620,000 บาทเป็นโมเดลผลิตปี 2019 แท้ๆเลยรถบ้านมือแรกมือเดียวได้สีดำสวยๆแบบนี้ด้วยนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับแต่คันนี้ก็อาจจะไม่ได้เดิมจ๋าแบบ 100% ซะทีเดียวเพราะว่ามีจิ้มด้านหน้ามาเบาๆแต่ทรงรถโครงสร้างหลักอะไรเนี่ยยังสวยและบอกเลยราคาช่วงท้ายมันว้าวมันเล่นได้แน่นอนนะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะครับนี่คือสภาพที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าก็หน้าตาแบบนี้เลยโลโก้สวยๆนะฮะกระจังหน้าเป็นสีดำเงาผสมสีเทาด้านล่างเป็นลายคาร์บอนเคฟลาตามสเปคโรงงานพร้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime LED สวยใสปิ๊งมีไฟตัดหมอกให้ในตัว โคมไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งไฟตัดหมอกน่ารักน่ารักมีให้เรียบร้อยสีสันวันนี้เจ้าของเดิมเก็บงานมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับมาด้วยสีดำมุกสดใสสวยงามออกแดดเปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับ สีสันสวยใช้ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยนะครับส่วนกันชนก็เช่นกันเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยสีสันสวยเรียบร้อยเลยนะครับ เรียกว่าท่อนหัวสวยเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับภาพรวมแถบขวาดูแล้วก็ สวยนะครับสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบเป็นสีดำมุกด้วยนะเคาะไปยัง บางใช้ได้นะครับ นะมือจับสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้ขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะ หลังคาล้างน้ำขึ้นมาแล้วก็ดูแล้วเรียบร้อยดีไม่น่าจะต้องทำอะไรสวยๆเลยเคาะไปอย่างบางใช้ได้เสาอากาศครีบฉลาม รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับแล้วก็ตัว High Connect จะได้แม็กสีนี้เลยสีเทาเข้มนะเทาเกือบดำเลยสวยมากครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Dunlop NSF เบอร์ 18565R15 นะครับ ปียางค่อนข้างใหม่นะครับ ปีที่แล้วนี่เอง 2023 ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างลึกค่อนข้างสวยค่อนข้างเต็ม ได้อีก 3 ปีสบายๆล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ แม็กหลังก็สวยใช้ได้นะครับ ไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรเลย ค่อนข้างสมบูรณ์มาก ยางดันลอป NSF ปี 2023 ดอกยังสวยมาก ดอกลึกดอกเต็ม ดอกคม ดอกนิ่ม 3 ปีได้สบายๆนะครับ โครงสร้างกันต่อประตูหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกในประตูสวยแห้งเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บแอะอยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็น็อตเดิมนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวาเลยเรียบเนียนสวยงาม Made in Thailand นะฮะเลขตัวถัง MM8DJ แล้วก็ลงท้าย W439438 นะครับเสาหน้าขวาขอบยางถือว่ายังเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบแล้วก็สวยๆแห้งๆเลยนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะสำหรับมุมนี้นะครับแก้มขวาก็เดิมนะ ฮะซอกในเดิมๆเลยสวยๆนะครับต่อด้านหลังกันเลยนะฮะก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กน่ารักน่ารักทรงวัยรุ่นนะครับ ไฟท้ายขวาสวยใช้ได้ฝากระโปรงหลังสีสันโอเคเรียบร้อยไฟท้ายซ้ายสวยสมบูรณ์กระจกด้านหลังเดิมๆของ Mazda นะครับกันชนหลังโอเคสีสันเรียบร้อยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้4จุดด้วย นะครับสีสันโอเคสวยทั้งชิ้นนะครับเปิดมาแล้วด้านหลังเดิมครับสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยๆผิวพรรณแห้งๆ เดี๋ยวเอาแผ่นนี้ลงก่อนน็อตฝากระโปรงด้านหลังเดิมหมดทุกตัวไม่มีถอด ด้านหลังน็อตเดิมฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวตะเข็บแห้งเม็ดอาร์คสวยๆ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ ด้านหลังเดิมฝาท้ายเดิมหมดแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะฮะแผ่นบังสายตาถ้าไม่ชอบเก็บไว้บ้านได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้นะแล้วก็มีถาดรองจากเจ้าของเดิมแถมมาขอบคุณมากพรมด้านหลัง ก็ยังสวยนะครับใช้ได้ เดี๋ยวยกออกมาก่อนปุ๊บยกทั้งแผ่นเลยแล้วกัน มีล้ออะไร มาให้นะครับเป็นล้อกระทะด้านหลังจะเห็นว่าเดิมหมดแห้งสนิทแนวซิลิโคนแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีสนิมเม็ดอาร์คสวยๆเลยฝั่งขวามีช่องเก็บแม่แรงให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะ ต่อแถบซ้ายกันต่อสีสันฝั่งนี้ดูแล้วก็ใช้ได้นะครับสรุปแล้วคันนี้น่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วล้างขึ้นมาก็พร้อมตั้งขายได้เลยเพราะว่าเจ้าของเดิมก็ ให้มาแบบนี้เลยนะครับขนแมวมีบ้างบางๆเบาๆไม่น่าเกลียดสะเก็ดมีบ้างช่างมันนะครับเคาะไปยังบางสวยใช้ได้นะครับ นะโอเคกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับมี Smart Entry ให้ซ้ายขวาฟิล์มกันสาดเรียบร้อยล้อหลังดัมเบรกนะแม็กหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรนะยางดันลอปปี 2023 ดอกยังสวยยังลึกยังคมยังนิ่มใช้ได้ยาวนะครับล้อหน้าดิสเบรกแม็กหน้าก็สวยเรียกว่า4ล้อสวยหมดเลยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยยางปี 2023 โอ้โหดอกสวยมากใช้กันได้ยาวๆนะครับประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คสวยอึ๊บเหนียวเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอด เสาหน้าซ้ายขอบยางอึ๊บเหนียวเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะฮะซอกในเดิมๆนะฮะแต่ฝั่งซ้ายไม่แน่ใจส่วนภาษีเจ้าของเดิมต่อมาให้เราเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากหมดพฤษภาปีหน้าใช้กันยาวๆดูห้องเครื่องกันเลยไปที่ตัวนี้เขาว่าประหยัดถึง23โลลิตรเลยกับเครื่องยนต์เบนซิน SkyActiv 1.3 ลิตรไมล์แท้ 70,000 โลนะครับรุ่นนี้93แรงม้านะฮะแล้วก็ประหยัดมากๆ23โลลิตรนะครับโครงสร้างซอกในฝั่งขวาก่อน ซอกในนะฮะก็น็อตเดิมๆไม่มีถอดอะไรเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะ ฮะแก้มขวาดูแล้วน็อตก็ใช้ได้นะฮะเรียบร้อยสวยๆเลยนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะซับตรงซับในเม็ดอาร์คสวยๆผิวพรรณแห้งๆเลยนะครับโครงสร้างหลักนี่ยังสวยมากแชสซีก็สวยนะแห้งสนิทเลย แต่คานหน้าเจ้าของเดิมบอกเคยจิ้มมาก็น่าจะเคยเปลี่ยนมานะครับน่าจะนะอันนี้เขาแจ้งมาจริงๆก็ทำออกมาได้ดีนะดูแทบไม่ออกเลยนะครับสวยใช้ได้นะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้นะฮะเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งเบ้าโช้คซ้ายขวาสวยแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆแก้มซ้ายก็สวยนะน็อตก็เดิมๆแห้งๆเลยซอกในก็เดิมหมดน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะแต่ฝาหน้ามีถอดนะ ก็ตามที่เจ้าของเดิมแจ้งนะมีถอดเก็บสีนะฮะแต่ขาอะไรพวกนี้โลโก้ยังสวยนะด้านใต้เท่าที่ดูก็ยังแห้งใช้ได้ นะครับยังสวย ดูแล้วทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้เนียนมากเลยนะครับดูแทบไม่ออกสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะรูกลมรูคมฝาแท้สลักโลโก้มาสด้าคมๆเลยนะฮะ แนวซิลิโคนอะไรก็ยังสวยนะน็อตมีถอดมาเก็บสีเท่าที่ดูทำออกมาได้ดีมากค่อนข้างสวยดูแทบไม่ออกเลยว่าเคยจิ้มหน้ามาแถมเลขเครื่องให้หน่อยละกัน P3 60345243 เครื่องเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปตามสเปคจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ เราเปลี่ยนเลยหุ้มเป็นเบาะหนังเทียม สีดำให้เลยแบบนี้ สวยๆเลยนะครับ นี่เรียบร้อยสวยงามนะฮะเรียบร้อยเลย ส่วนแผงไม่ได้ยุ่งอะไร เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นหนังมาจากโรงงานอยู่แล้ว นึกก่อนหนังหรือผ้าวะอ๋อเป็นผ้าขออภัย จะมีแค่แผงที่เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้ ส่วนที่เหลือของโรงงานยังสวยใช้ได้ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะ ฟิล์มไฮคูลเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยใช้ได้ขอบคุณมาก ด้านหลังนะ ฟิล์มไฮคูลสวยๆ แผงประตูใสๆเนียนๆ เบาะใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเราจับหุ้มให้ใหม่ทั้งคันเลยนะฮะนี่เดี๋ยวลองนั่งกัน ตอนนี้เราทดสอบโดยการถอยเบาะคนขับมาสุดรางเลยนะครับ เพื่อทดสอบว่านั่งสบายไหมต้องบอกว่าจุดขายของ Mazda 2 ไม่ใช่ห้องโดยสารแคบนะมันเป็นรถทรงวัยรุ่นนะนั่งแล้วติดเลย ถ้าเป็นคนแบบตัวยาวๆติดเลย เพราะฉะนั้นคนขับควรจะขึ้นไปหน่อยนะแต่นี่เราทดสอบให้ดูว่ามันฟิตประมาณนี้นะ ก็เน้นความประหยัดเน้นความแรงแล้วกัน แล้วก็นั่งกันไม่เกิน 4 คนหรือว่าไม่ได้เหมาะกับคนตัวใหญ่มากนะ เพราะว่าทรงรถเขาเป็นทรงรถเล็ก มันก็จะฟิตองศาการเอนได้แค่นี้นะ ตัวเบาะพับได้นะฮะ เดี๋ยวพับให้ดูหน่อยแล้วกัน ตัวเบาะก็พับแยกได้ 60-40 ประมาณนี้เนาะเนี่ยต้องเฉลี่ยพื้นที่กันนะ ถ้าข้างหน้าเขาลงถอยมาเยอะมันก็จะฟิตพอดีเป๊ะเลย แต่ถ้าพับออกมาแล้วนะ ก็พอขนของได้บ้างเบาๆนะครับ เนื้อเบาะใช้ได้นะฮะเพราะเราจับหุ้มให้ใหม่อยู่แล้ว สวยอยู่แล้วนะ แผงประตูเรียบร้อยสวยงาม ฟิล์มก็ยังสวย แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยเนียนกริบฟิล์มไฮคูลก็ยังสวยเบาะนี่สวยทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกัน กุญแจเหมือนเดิมหน้าตาแบบนี้ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ เป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม รุ่นนี้เป็น High Connect เพราะฉะนั้นตอนสตาร์ทจะเท่มากคือมีหน้าจอ HUD Display พับขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะฮะ นี่นะ ไว้บอกความเร็วเท่ๆ ไมล์ปัจจุบัน 71,000 โลเท่านั้นเองนะครับ เปิดแอร์ก่อนมีแอร์ออโต้ด้วยทั้งออโต้ความแรงและออโต้ทิศทาง มีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์นะฮะ ปรับความแรงได้ 7 ระดับ แอร์เย็นสบายหายห่วง คอนโซลหน้าเป็นงานพลาสติกสีเทาเข้ม แข็งๆ ซึ่งยังสวยมากเนียนกริบเลย ถุงลมคู่พร้อมเบรก ABS ครับ หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะ ตัว High Connect ได้หน้าจอระบบสัมผัสมาพร้อมภาษาไทย นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มก็จะเป็นเข็มทิศไปนะครับ ระบบความบันเทิงก็ครบครัน ซึ่งเราสามารถกดบนนี้ก็ได้ ถ้าท่านไม่ถนัดกดด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย เพราะฉะนั้นก็จะเล่นได้หลายอย่างนะบลูทูธ USB FM AM มีครบ แล้วก็กล้องหลังมีให้ในตัวเหมือนเดิม อันนี้ตามสเปคโรงงานมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะครับ ด้านล่างฮะมีช่องใส่ CD มา ช่องใส่ SD card USB 2 AUX 1 Power Outlet 1 นะครับ เกียร์ไม่ใช่ CVT นะ Mazda เขาไม่ชอบเกียร์ CVT เขาบอกมันไม่แรง ตัวนี้เป็นเกียร์แบบออโต้ดั้งเดิม ซึ่งข้อดีคือ ออกตัวดีพละกำลังดีนะฮะ มี manual mode ด้วย นะ เพิ่มลดเกียร์ได้ มีโหมดการขับขี่มันๆแบบ sport mode ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแป้นควบคุม มีร่องวางแก้วน้ำเบรกมือก็ตามสไตล์เก๋งเล็กนะ ด้านหลังก็วางของกระจุกกระจิก มี cruise control ด้วย นี่เหมาะสำหรับขับทางไกลนะครับ มี multifunction เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้ยังสวยมาก วัสดุต่างๆ สวยเลยนะ เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบเลยนะครับ ปรับได้ 4 ทิศทางนะ ผมจำได้ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้า 4 บาน ก็จะเป็นออโต้คนขับ 1 บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็ได้พับไฟฟ้าด้วย ฝั่งขวาก็จะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว iStart iStop อะไรตามปกติ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกครับ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาด้วยนะ ด้านบนมีไฟให้ด้านหน้าคู่หนึ่ง ด้านตรงกลางอีกหนึ่ง ซึ่งเป็นสวิตช์ร่วมกันกับด้านหน้า ที่บังแดด นะฮะ มีกระจกแต่งหน้าให้ ซ้ายขวาสองฝั่ง เพดานคันนี้สวยมากครับ ไม่มีถลอกไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีเจิมอะไรเลย เดิมๆหมดทุกอย่างนะฮะ เก๊ะซ้ายเจ้าของเดิมให้อะไรมา มีแฟ้ม มีสำเนารถให้เสร็จสรรพ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ เปิดมาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บมีคู่มือใช้งานให้นะฮะ คู่มือใช้งาน มีสมุดเช็คระยะให้นะครับ มาดูเลยนะ ปั๊บ เป็นท่านสุภาพบุรุษนะครับ นะฮะท่านสุภาพบุรุษมือแรกมือเดียวนะครับ โมเดลผลิตเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ออกรถครับพฤษภาคม 2562 ก็คือปี 2019 แท้เลยนะครับ เลขตัว สีก่อน Jet Black Metallic ดำมุกนะฮะ เลขเครื่องยนต์ P3 50345243 ตัวถัง MM8DJ2H W439438 นะครับ ไมล์70,000 โล ไมล์แท้โทรเช็คศูนย์ให้เรียบร้อย นะ โอ้ ดีมากเลย คันนี้ลงครบเลยนะ ไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียว คันนี้เขาลง book ให้เราด้วยนะ ล่าสุดพฤษภาเพิ่งเข้ามาเอง นะ เมื่อพฤษภาคมไมล์ขยับไป1,000นะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกไส้กรอง อะไรวะเนี่ย อะไรอ่านไม่ออกเลยกรองแอร์ ล้างตู้แอร์ด้วย โอ้ สุดยอดเลย ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะ ก็เป็นรถบ้านมือเดียวผู้ชายขับนะ ผ่อนกับไฟแนนซ์อ่ะสำเนารถกันหน่อย โมเดลผลิตครับปี 2019 แท้ๆ ป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนก็พฤษภาคม 2019 นะ สีดำเดิมๆโรงงาน เลขตัวถัง MM8DJ W439438 เครื่องยนต์ P350345243 เบนซิน 4 สูบ 1,300 cc 93 แรงม้า ลองขับกันเลยไป 93 แรงม้านะฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้นแค่เครื่อง 1.3 แต่ให้แรงม้าเยอะพุ่งมาก ออกตัวไปพุ่งมากเลย หลังติดเบาะเลยเบรกจึกช่วงล่างแน่นนุ่มเลยนะครับ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบาย ขอปิด i start i stop ก่อน มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ สะดวกสบาย นะครับ แล้วก็พวงมาลัยค่อนข้าง ใช้ง่ายค่อนไปทางเบาไม่หนักเลยนะครับ เป็นเก๋งเล็กที่ขับสนุกจริงๆนะ เห็นเครื่อง1,300นี้แต่ขับมันมากออกต่างจังหวัดนี่ มันจริงๆ เข้าโค้ง เกาะถนนมากแล้วช่วงล่างแน่นจริงๆนะสำหรับมาสด้าวงเลี้ยวกันหน่อยฮะ เก๋งไซส์นี้ก็เหลือๆครับ วงเลี้ยวค่อนข้างแคบช่วงล่างยังแน่นมากนะครับ นี่ไม่ได้หักหมดนะเหลือเลยเนี่ยดูเดี๋ยวห่างเป็นเมตรเลย เพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวก็สุดยอดด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดถึง 23 โลลิตรเลยนะฮะสำหรับเทคโนโลยี SkyActiv ตัวนี้ประหยัดจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากได้รถเก๋งไซส์เล็ก 5 ประตูที่ขับแน่น ขับสนุกเครื่องแรง และยังคงไว้ซึ่งความประหยัดแบบนี้ ไปดูราคากันเลยวันนี้เหลือเท่าไหร่ครับไป ก็เรียกว่าเป็นรถเล็กๆนะครับที่ทั้งประหยัดแล้วก็แรงนะฮะเครื่องยนต์ SkyActiv ตัวนี้เลยกับปี 2019 Mazda 2 เบนซิน 1.3 High Connect ไมล์ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับ โมเดลผลิตปี 2019 แท้เลยนะมีจิ้มมาด้านหน้าเบาๆ แต่ทรงรถยังสวยใช้ได้นะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะตัวนี้ตัวรองท็อป 5 ประตูนะ รถใหม่ป้ายแดง 620,000 บาท วันนี้ฮะราคาหน้าร้านปกติเราตั้งขาย 319,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 299,000 บาท โอ้โห ถูกมากเลยนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ด้วย มี warranty ให้ด้วยนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Mazda เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเค ยทั้งแรงทั้งประหยัดทั้งสวยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com